หมอลำบอยเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับผมล่องแพอำเภอสางค้อมอ่างน้ำพาน ตอนนี้ก็ล่องกำลังลงไปหาแพเพราะว่าแพเขาเจ้าจอดไปในน้ำพุ่น
อืม
เขามีสนั้นเขาต้องย่างลงไปน้ำทาง ลงไปแม่นว่าพอ ครับผมมาสองเทียเลยดิ อืม เมื่อนี้มาตาเล่นน้ำเพราะว่าอากาศร้อนซะเหลือเกิน นี่แพที่หมอลำบอยสิลงไปทั้งที่ คันเขาอยากอยากหยังก็คือสั่งยางมาพี่ อยากเรียกตนผู้ถือกล้องให้แท้นี่ต้องเอาลงมานี่โอ้ อยากหยังก็คือสั่งไปน้ำตำบักฮงบักหอยเข้าเจ้าอัน เข้าเจ้ามีบริการเฮาน้ำ เออแม่มาพี่กัน มันจะเป็นแพที่ มุ่งไผ่หญ้าที่บ่มุ่งสังกะสีที่บ่ฮ้อน เย็นสวยๆลงไปในหันนี่คือทีมงานหมอลำบอยได้ได้กุ้งได้ปูมานำ นะ ครับผมวางแล้วก็จังเรา คือเฮามาไปกีกุ้งกินอยู่ในน้ำบันเถาะ ฮะ โอ้เสียงไม่มีพอ นี่เราสิไปเนาะ เขาเจ้าตอบไม่เลี้ยงในใต้นี่เฮ็ดไปดี นี่ ครับผม พี่น้องผู้มาตอนนี้ครับมาได้ครับมื้อนี้มาได้เบิดมือ แต่ว่ามื้ออื่นอย่ามาที่เพิ่นปิดเพิ่นปิดทุกวันพระ เขาเจ้าปิดทุกวันพระ ท่านแม่นอัน นั่นเฮาก็สิปิดทุกเสาร์อาทิตย์เนาะอันนี้เสาร์อาทิตย์บ่ปิดแต่ว่าปิดทุกวันพระ นี่เฮาก็ยังไม่เฮ็ดครับผม แค่สะอาดสะอ้านเฮ็ดดีคือ มีความปลอดภัยพร้อมคือมีลมมีชูชีพพร้อม มีชูชีพทุกแพ มีห่วงยางให้อันห่วงนิรภัยให้พร้อม คือความปลอดภัยเฮาต้องเอาเป็นที่หนึ่ง เพราะว่า แต่ละแพละแพนี่เขาเจ้าก็สิมี ชูชีพมีหยังพร้อม นี่คือแพที่ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นจองมาแล้วเพิ่นก็สิมาอยู่แพเจ้าของแพไผแพมัน ใส่ใส่แพมาแล้วบ่อยู่สมังใด เล็กตีแพอยู่ไส ต้องขึ้นมานี่ครับผม เออ
อืม
จับดีๆนะฟังเลย
เจ้าของน่ะดี
ที่ดีอยู่แล้ว นี่แค่นี้แม่บ้านนี่ คือแค่พี่แค่พี่อีก นี่ขึ้นมานี่
บ่บ่
ขึ้นมาบัดนี้เข้ามาเบิ่งทางในบัดนี้
เจ๊ติ๊กมาให้เนี่ย
ขึ้นมาเบิ่งทางในพี่พี่บัด
นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเสียวไป
เดี๋ยวด้วยจ้า
อ้าวคุณมีหม่องนั่งเสริมเย็นพร้อมนี่ นี่นั่งจังสีว้าย
เพิ่นว่าออกเลย
อ้าวไปสิเรียนกะเรียนบัดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้พาเฮาจอดเล่นอยู่นี่ดิพุ่นเพิ่นสิแก้ตลาดตลาดไปพุ่น
เที่ยตลาดไปไสล่ะ
พุ่น แก้ตลาดตลาดตลาดไปพุ่น
ก็เป็นตะไก่คักซะ
ไกลอยู่ดิ คือ คือบ่แม่นว่าเฮาสินั่งอยู่นี่ดิเพราะว่าเฮานั่งอยู่นี่มันสิบ่ได้บรรยากาศเพิ่นสิเอาเรือใส่เรือไปดิบัดนี้ เพิ่นสิใส่เรือแก้ตลาดตลาดไปพู้นหมู่เจ้าจังเถอะเบิ่ง